สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Bailey สามสิบ ที วี นะครับ ก็ หลังจากที่หายไปนานนะครับ <laughs> วันนี้ก็กลับมาวันนี้ ก็อย่างที่เห็นในชื่อคลิปนะครับว่า เราจะมาหาข้อแตกต่างแล้วก็ความเหมือนนะครับของ Jordan หนึ่ง นะครับ ตัวโมเดล Jordan หนึ่ง อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนรีวิวตัวตัว Jordan หนึ่ง Mid Chicago Black Tail นะครับ ตัวนี้ว่าตัว Jordan เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม โมเดลนะครับ ก็คือ High Mid แล้วก็ Low เนาะ ก็ เดี๋ยวเรา เริ่มกันเลยนะครับ อ่ะ ก็สำหรับ Jordan หนึ่ง High Mid Low ผมขออนุญาตเรียกตามความสูงนะครับ ก็ตามขนาดเลยเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น High ตัวนี้ก็ Mid อันนี้ก็ Low นะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ ปีจัดจำหน่ายเนาะ สิ่งแรกเลยที่จะพูดถึงมันในตัว Jordan หนึ่ง นะครับ ปีจัดจำหน่ายเนี่ย ตัว ตัวแรกที่ออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวทางด้านตัวนี้ Jordan หนึ่ง High นะครับ ตัว High นั่นเอง ออกจัดจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ ก็ ตอนนั้นวางขายยังไง เทคโนโลยีแบบไหน ณ ปัจจุบันนี้นะครับ สองพันยี่สิบ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีรองเท้าบาสสมัยนั้นนะครับ ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วเนาะ ก็เป็นเป็นเทคโนโลยีที่ไมเคิลจอร์แดนเขาได้ใส่เล่นบาสให้กับทีมชิคาโกบลูนะครับ ในสมัยนู่นเลย นะครับ ส่วนตัวต่อไปที่คลอดออกมาตามๆกันเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว Jordan หนึ่ง Low นะครับ หรือว่าตัว Low นะครับ จะเป็นตัวนี้เนาะ ไอตัวนี้เนี่ย ออกจัดจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ออกหลังจากตัว High นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว Mid นะครับ อันนี้เป็นตัวน้องสุดเนาะ ก็ออกจัดจำหน่ายในปี สองพัน นะครับ อ่ะ แล้วก็ ความสูงนะครับ ความสูงของ สาม ตัวนี้นะครับ ตัว Jordan หนึ่ง High เนี่ย มันจะสูงอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ผมวัดจากตรงนี้นะครับ ลา outsole จนถึง upper ตรงนี้เนาะ หกจุดห้า นิ้วนะครับ นี่ขนาดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัว Mid นะครับ ตัว Mid ก็ สูงประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ สูง ห้าจุดห้า นิ้วเนาะ แล้วก็ตัว Low นะครับ สี่ นิ้วนะครับ ความสูง อ่ะ แล้วก็ ลิ้นรองเท้านะครับ สิ่งที่อย่างแรกที่เห็นเลยว่ามันต่างกันนะครับ นอกจากเรื่องความสูงเนาะ อ่า ก็คือที่ลิ้นรองเท้านะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวตรงนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ตัว High เนี่ยมันจะเขียนว่า Nike แล้วก็มีตา Swoosh นะครับ แล้วก็มี Air เนาะ ส่วนตัว Mid เนี่ย ตัว Mid ตัวนี้จะเป็นตัว Jumpman นะครับ โลโก้ Jumpman แล้วก็มีคำว่า Air นะครับ ส่วนตัว Low เนี่ย เมื่อก่อนนะครับ เอ่อ ก็จะมีเหมือนกับตัว High เนาะ ก็คือเขียนว่า Nike แล้วก็มีตรา Swoosh นะครับ แล้วก็ Air แล้วก็หลังจากปี สองพันสี่ เนี่ย Nike เขาได้เปลี่ยนใหม่มาเป็นตาแบบ เอ่อ Jumpman นะครับ เพื่อจะให้มันแบบบ่งบอกถึงความเป็นจอแดนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว Low เนี่ย เอ่อ อีกจุดหนึ่งที่ต่างกับตัว Mid กับตัว High นะครับ ก็จะมีตัว เอ่อ เลข ยี่สิบสาม นะครับ ตรงรูร้อยเชือกเนาะ ตรงนี้เนาะ เพราะ เอ่อ มันจะเป็น number ของ Michael Jordan นะครับ แล้วก็ตัว Mid ตัว High ไม่มีนะครับ แล้วก็รูร้อยเชือก อ่ะ ไปกันที่รูร้อยเชือกนะครับ รูร้อยเชือกตัว High จะมีทั้งหมด เก้า รูนะครับ ตัว Mid ก็ ลดลงมาครับ แปด รู อ่ะ ไล่กันมาเลย ส่วนตัว Low ก็ เจ็ด รูนะครับ เจ็ด รู ก็จะเป็นแบบพอๆกับผ้าใบทั่วไปนะครับ ก็อ่ะ ส่วนต่อไปจะเป็นส้นรองเท้านะครับ หรือว่า heel cup นะครับ อ่ะ เห็นได้ชัดเลยคือความสูงที่แตกต่างกันนะครับ ที่แตกต่างกันเนาะ ก็คือ ตัว heel cup ของ ไอตัว High นะครับ ตัว High เนี่ยมันอยู่ที่เอ่อ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตัว Mid กับตัว Low เนี่ยจะใช้ความสูงเท่ากันเนาะ จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ สามจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า แล้วก็ตัว upper ก็จะ High ก็จะสูงหน่อยเนาะ นะครับ แล้วก็ตัว Mid ก็จะพอๆกับ High นะครับ ก็อาจจะเท่าๆกัน แล้วก็ตัว Low เนี่ยขึ้นมานิดนึง มีนิดเดียวนะครับ ก็ ตัว Mid เนี่ยจะเป็นเป็นการผสมกันระหว่างตัว High กับตัว Low นะครับ ก็คือเอาเอา Heel Cup ของ Low นะครับ มาใส่ตัว Mid เอา Upper ของตัว High มาใส่ตัว Mid นะครับ มันก็ผมว่า Nike เขาก็ฉลาดดีนะครับ เพราะว่า ในการใช้ชีวิตนะครับ ไลฟ์สไตล์เนี่ย มันอาจจะใส่สะดวกกว่าตัว High นะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมผมใส่สะดวกกว่าตัว High เนาะ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ อ่ะพลิกกลับก่อน ส่วนอื่นๆ ก็แทบจะเหมือนกันนะครับ แทบจะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก Tail Box ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกัน พวกวัสดุหนังต่างๆนะครับ ก็เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งความ ใหญ่ของ swoosh นะครับ ตัวนี้เนาะความใหญ่ของ swoosh ก็เท่ากันไม่มีอะไรที่มันแบบใหญ่ออกมานะครับ ว่าขนาดลดลงนะครับ ก็อย่างที่เห็นได้ชัดเลยหลักๆนะครับ ก็คือ ทางด้านส้นรองเท้าที่บ่งบอกแยกได้ง่าย ๆนะครับ คือส้นรองเท้าเนาะ อ่าแล้วก็ขนาดความสูงนะครับที่ต่างกันนะครับ ก็ วันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้ครับ <laughs> ก็พอเป็นความรู้พอสังเขปนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ หรือว่าถ้าชอบมากเลยก็กดแชร์นะครับ หรือว่าแบบโคตรพ่อโคตรแม่ชอบก็กด Subscribe ติดตามช่องนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับของช่องนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะได้อะไร กลับคืนไปทางคนดูบ้างนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ